วิดีโอนี้สนับสนุนโดย Cooler Master ครับ เมื่อไม่นานนี้ Cooler Master ได้นำเอาสินค้าตัวใหม่จาก Line Power Supply มันนำเสนอให้ทุกคนได้รู้จักกัน มันมีชื่อว่า GX 3 Go จุดเด่นของมันคือดีไซน์ที่สวยงาม ลงรายละเอียดลึกซึ้ง ปรับแต่งใหม่ให้มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ผ่านการรับรองมาตรฐาน 80 plus Gold และ Cybernetic Platinum แถมมีประกันยาวนานถึง 10 ปีครับ ใครที่สนใจก็ลองสอบถามรายละเอียดได้ที่ Cooler Master Thailand ครับผม เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวประจำวันที่ 12 พฤศจิกายน 2567 ครับ หลายๆ คนอาจจะไม่คุ้นชื่อกับคุณโทชิฮิโร่ นาโกชินะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นชื่อผลงานของเขาอย่างเกมซีรีส์ริวกาโกโทกุหรือว่ายากูซ่าที่คนไทยรู้จักกันเนี่ย รับรองว่ามีแฟนในบ้านเราจำนวนไม่น้อยอย่างแน่นอน เพราะมันเป็นเกมโปรดของใครหลายๆ คนครับ คุณนาโกชิเนี่ยปัจจุบันอายุ 59 ปีแล้วนะครับ แหมยังดูหนุ่มแน่นมากๆอยู่เลย แล้วก็ถือว่าเป็นลูกหม้อของทางเซกาโดยตรง เพราะว่าทำงานอยู่กับค่ายนี้ถึง 30 ปีด้วยกัน โดยมีส่วนร่วมในการผลิตเกมดังๆของทางค่ายเป็นจำนวนมาก แต่เกมที่สร้างชื่อให้กับเขามากที่สุด ก็หนีไม่พ้นซีรีส์ยากูซ่านั่นแหละครับ จนกระทั่งเมื่อปี 2021 ที่ผ่านมานี่เอง คุณนาโกชิได้ลาออกมาจากทางเซกาแล้วมาเปิดสตูดิโอสร้างเกมของตัวเองในชื่อนาโกชิสตูดิโอซึ่งอยู่ภายใต้ต้นสังกัดใหม่อย่าง NetEase ครับ นับจากวันนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ยเกมเปิดตัวของสตูดิโอจะมีหน้าตาเป็นแบบใด ก็ยังไม่มีใครทราบนะครับ เพราะว่ายังไม่เคยมีการประกาศเลย แต่เมื่อไม่นานนี้คุณนาโกชิก็ได้ให้สัมภาษณ์กับนิตยสารฟามิตสึถึงเกมใหม่ของเขา และทิศทางของอุตสาหกรรมปัจจุบัน โดยในบทสัมภาษณ์นั้นเนี่ยเขาแจ้งว่าเกมที่สตูดิโอของเขากำลังสร้างเป็นผลงานชิ้นแรกอยู่ในขณะนี้ เป็นเกมแนว Action Adventure ก็จริง แต่เขาคิดว่าขนาดของเกมเนี่ยไม่ใช่เรื่องสำคัญอีกแล้วเมื่อเทียบกับสมัยก่อนครับ โดยในบทสัมภาษณ์นั้นเขาเล่าว่าผมอยากสร้างเกมที่เล่นสนุก แต่ต้องไม่ยุ่งยากเกินไป ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้จะไม่ค่อยมีเกมที่มีไอเดียแปลกใหม่เกิดขึ้นอีกแล้ว หรือว่าเป็น IP ใหม่ก็ตาม ถ้าเราจะพิจารณารวมเอาเกมจากนอกญี่ปุ่นมาด้วย มันไม่มีทางเลยที่เราจะเล่นได้ครบหมดทุกเกม ดูจากสถานการณ์ปัจจุบัน ผมคิดว่าในชีวิตของแฟนเกมธรรมดาคนหนึ่ง มันมีเกมออกมาเยอะมากเกินไป มันมีเกมวางขายอยู่เยอะมาก แต่ผมรู้สึกว่ายุคที่ขนาดของเกมนับเป็นจุดขาย มันจบไปแล้ว อีกไม่นานเกมของเราก็จะเข้าสู่ช่วงการผลิต asset ออกมาเป็นจำนวนมาก ดังนั้นมันจึงถึงเวลาที่เราต้องตัดสินใจว่าขนาดของเกมจะใหญ่แค่ไหน แต่ผมก็ยังคิดอยู่ว่าเกมของเรามันดีพอหรือยังมากกว่า แน่นอนว่าเรามีแผนที่หรือว่าขนาดเกมในใจอยู่แล้ว แต่เวอร์ชั่นปัจจุบันมันก็ยังให้ความรู้สึกว่าใหญ่โตจนแทบใหญ่เกินไปอยู่ดี คราวนี้เราลองค้นคว้าดูเกมที่มีในตลาด แล้วเราก็เริ่มต้นโดยการสร้างแผนที่ขนาดค่อนข้างใหญ่ขึ้นมา มีถนน มีทางด่วนตัดผ่านเยอะแยะไปหมด แต่ตอนนี้เราค่อยๆ ปรับลดขนาดมันลงมาเรื่อยๆ แล้วพยายามกะเกณฑ์ดูว่าแค่ไหน จึงจะเหมาะสมกับตัวเกมของเรา ซึ่งเมื่อทางผู้ให้สัมภาษณ์บอกกับคุณนาโกชิครับว่า map ใหญ่มันก็ดีแล้วนี่ แต่ว่าก็ต้องมีอะไรให้ทำเยอะๆไง ซึ่งคุณนาโกชิก็เห็นด้วยในเรื่องนี้อย่างมากครับ โดยแกตอบว่านั่นแหละครับคือประเด็น คุณจะยัดกิจกรรมอะไรลงไปให้มันเยอะๆ จนดูเหมือนว่าเกมคุณมีอะไรให้ทำมากมายก็ได้ แต่แบบนั้นมันก็ทำให้เกมมีความรู้สึกว่าไม่ทันสมัยครับ ผมคิดว่าการเชื่อมโยงสเกลของแผนที่เข้ากับความสนุกของการได้เล่นเนี่ย มันสำคัญมากที่จะต้องออกแบบมุมมองของโลก และอธิบายผู้เล่นว่า ในฐานะตัวเอกของเรื่องคุณกำลังทำอะไรกับโลกใบนี้อยู่ เรื่องราวเข้มข้นก็จะมีหน้าที่ในการขับเน้นจุดนั้น ผมรู้สึกว่าช่วงเวลาที่เราจะต้องตัดสินใจว่าจุดเหมาะสมมันอยู่ตรงไหนกำลังใกล้เข้ามาแล้ว ถือว่าเป็นบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจมากๆครับ มันอาจจะมีการแปลจากภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาอังกฤษแล้วภาษาอังกฤษให้ผมมาแปลเป็นไทยอีกทีเนี่ย วิธีการพูดมันอาจจะดูขัดๆไปหน่อย แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยหลักใหญ่ใจความสำคัญ ผมคิดว่ามันค่อนข้างจะชัดเจนครับ คือในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเรียกว่าเป็นจุดอิ่มตัวของเกมสเกลใหญ่ที่ไร้แก่นสารก็ว่าได้นะครับ คือพอเราพูดว่าเกมใหญ่เนี่ยทุกคนอาจจะเล็งเป้าไปที่เกมแนว Open World ซึ่งก็ใช่นะครับ ปกติแล้วเกมลักษณะนี้เนี่ยจะมีแนวโน้มว่าตัวเกมจะใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ และก็มากกว่าเกมในสไตล์อื่น อย่างที่เราอาจจะเคยได้ยิน buzzword คำโฆษณาว่าเกมนี้แผนที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยสร้างมา ใช้เวลาเดินจากสุด map ด้านหนึ่งไปสุด map อีกด้านหนึ่งเนี่ยใช้เวลา 3 ชั่วโมง หรือว่าเป็นเกมขนาดใหญ่ยักษ์ที่คุณต้องใช้เวลาเล่นยาวนานกว่า 200 ชั่วโมงอะไรแบบนี้เป็นต้นนะเพื่อเก็บทุกอย่างให้ครบ ซึ่งมันก็เคยเป็นการตลาดที่ได้ผลอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งครับ เพราะว่าเกมเนี่ยมันเป็นสินค้าที่แพงเกมเมอร์ทุกคนที่ซื้อไปเนี่ยก็จะมองเรื่องความคุ้มค่าในการลงทุนเป็นหลักเลย และตัวเลขที่ยกตัวอย่างมา มันเป็นตัวสะท้อนความน่าจะเป็นไปได้ว่า ฉันจะสนุกกับเกมนี้ได้นานแค่ไหนนะ ซึ่งหลายคนก็เอาจุดนี้เนี่ยมาเป็นปัจจัยหลักในการตัดสินใจซื้อเกมสักเกมหนึ่งเลยทีเดียว แต่มันก็เหมือนกับว่าเมื่อเวลาผ่านไปครับ เกมเมอร์ก็เรียนรู้แล้วก็เติบโตขึ้น ขนาดของแผนที่เนี่ยมันไม่ได้มีความสำคัญเท่ากับว่าในแผนที่นั้นมีอะไรน่าสนใจอยู่มากน้อยแค่ไหน มันไม่มีประโยชน์ถ้าแผนที่จะใหญ่แล้วเราจะเห็นแค่ป่าหรือว่าทะเลทรายโล่งสุดลูกหูลูกตา แล้วไม่มีอะไรอยู่ในนั้นเลย หรือแผนที่ใหญ่มีจุด marker เต็ม map ภารกิจเพียบไปหมด แต่พอเข้าไปเล่นจริงๆเนี่ยไอกิจกรรมที่ให้เราทำเนี่ยมันก็วนเวียนซ้ำซากเหมือนเดิมอยู่นั่นแหละ หรือเกมจะยาวไปเป็นพันชั่วโมงก็ตาม มันก็ไม่มีความหมายอะไรเลยครับ ถ้าเราเล่นแค่ 2 ชั่วโมง ความสนุกนั้นมันก็เลือนหายไปจนหมดสิ้นแล้ว ด้วยเหตุนี้เองครับ เกมในยุคสมัยใหม่เนี่ยบางทีก็เริ่มหันมาพิจารณาเรื่องการลดสเกลลง ไม่ต้องใหญ่มาก ไม่ต้องเล่นได้นาน เอาแบบ 5 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงจบ มี pacing ที่ดี gameplay สนุก เนื้อเรื่องประทับใจ ขายในราคาที่เหมาะสม แล้วค่อยๆ สร้างความเชื่อมั่น สั่งสมเครดิตระหว่างทีมพัฒนาหรือ Publisher กับเกมเมอร์ให้ติดตามผลงานชิ้นต่อๆไปของคุณไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเกมภาคต่อ หรือว่าเป็นเกมใหม่ขึ้นมา ซึ่งหลายคนก็น่าจะคิดว่ามันมอบประสบการณ์ที่ดีกว่าในฐานะคนสร้างแล้วก็คนเล่นครับ ซึ่งการฟังคุณนาโกชิพูดแบบนี้เนี่ย ผมก็เลยรู้สึกว่าเขาเองมีมุมมองในการพัฒนาเกมที่น่าสนใจไม่น้อย และทำให้น่าจับตาดูครับว่าโปรเจกต์ใหม่ของเขาที่ยังไม่มีการเปิดตัวนั้น จะมีหน้าตาเป็นเช่นไรกันแน่ ผู้ชายคนนี้เนี่ยนับว่าน่าสนใจไม่เลวเลยนะครับ ผมไปเจอบทสัมภาษณ์เก่าของเขาเมื่อประมาณปี 2002 ครับ คุณนาโกชิเองก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้เกี่ยวกับปรัชญาในการทำเกมของตัวเขาเอง และเขายังเล่าประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของวงการเกมญี่ปุ่นให้เราฟังด้วย ผมเล่าเป็นพอสังเขปสั้นๆแล้วกันนะ เขาบอกว่าช่วงประมาณปี 2000 เนี่ย วงการเกมเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดครับ คุณภาพเกมสูงมากๆ แล้วก็มีเกมจากผู้พัฒนาฝั่งตะวันตก บุกตีตลาดเกมญี่ปุ่นอย่างหนัก แล้วเกมเหล่านั้นเนี่ยก็เริ่มได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆจากเกมเมอร์ญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย จนทำให้นักพัฒนาเกมในญี่ปุ่นเอง เริ่มที่จะกลัวครับว่าพวกเขาเนี่ยจะสู้กับทีมพัฒนาจากฝั่งตะวันตกไม่ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องของคุณภาพงาน ฝีมือในการพัฒนา หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องเงินทุนเอง จนสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเขาอาจจะสูญเสียลูกค้าของตัวเอง หรือว่าตลาดญี่ปุ่นของตัวเองไปจนหมดสิ้นเลยก็ได้ แต่คุณนาโกชิก็บอกว่าเขามองว่าตัวทีมพัฒนาฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยจะถมเงินสู้ในการใช้ budget จำนวนมหาศาลเพื่อสร้างเกมที่มีคุณภาพสูงเทียบเท่ากัน ญี่ปุ่นก็สามารถทำได้ แต่เขามองว่าการต่อสู้ด้วยคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาของเกม ที่ทีมพัฒนาตะวันตกจะไม่ทำหรือว่าไม่พูดถึงเนี่ยจะเป็นข้อได้เปรียบที่สุดของทีมพัฒนาญี่ปุ่น คุณนาโกชิอธิบายต่อครับว่า ในตอนแรกเราก็แค่คิดอยากจะทำอะไรที่มันท้าทาย เช่น สร้างเกมที่มีธีมเกี่ยวกับยากุซ่า เราไม่ได้มานั่งทำ Market Research ว่ากลุ่มลูกค้าจะสนใจหรือเปล่าด้วยซ้ำ เราแค่คิดว่าเราอยากจะทำเกมแนวนี้แล้วเราก็ทำไปเลย ยากุซ่าเนี่ยเราเล็งกลุ่มเป้าหมายเป็นชายรุ่นใหญ่วัยกลางคนชาวญี่ปุ่น และเราก็คิดว่าคงจะมีคนอยากเล่นเกมนี้อยู่แค่กลุ่มเล็กๆ แต่พอเกมวางขายก็ปรากฏว่าวัยรุ่นหรือแม้แต่สุภาพสตรีเองก็มีความสนใจในตัวเกมนี้อยู่มากเหมือนกัน ผมคิดว่าเกมมันมีเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เพราะว่ามันทำให้ผู้เล่นกลุ่มเล็กๆ สนใจก่อน และเพราะด้วยความที่มันไม่เหมือนใครเอามากๆเลยเนี่ยทำให้ผู้เล่นนอกญี่ปุ่นค่อนข้างจะประทับใจ เพราะเขารู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจและหาไม่ได้จากที่อื่น ถ้าคุณถามผมในตอนนี้ว่า ผมคิดว่ามันจะดังขนาดนี้ไหม ผมก็อาจจะให้สัมภาษณ์ว่าพอเราได้ครับว่ามันจะดังขนาดนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดไม่ถึงเลยแม้แต่น้อยครับ จนราวกับว่าเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเพียงเรื่องฟลุกเท่านั้นเองด้วยซ้ำแต่ผมก็เรียนรู้จากมันว่า ถ้าคุณต้องการสร้างเกมที่สนุกแล้วก็น่าสนใจ ในท้ายที่สุด คุณก็จะสร้างสิ่งที่ผู้คนเขาชื่นชอบขึ้นมาเองจนได้นั่นแหละ บทสัมภาษณ์นี้ของคุณนาโกชิเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับ อันนี้ผมหมายถึงบทสัมภาษณ์ในช่วงหลังนะฮะ เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่การสัมภาษณ์ในฟามิสึเหมือนตอนแรกแล้ว แต่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์ในช่องของ NetEase เองนะ บทสัมภาษณ์ของคุณนาโกชิตัวนี้มีชื่อว่าทำอย่างไรถึงจะนำเอาเกมที่เป็นวัฒนธรรมนอกกระแสไปบุกตลาดโลกได้ เหมาะกับประเทศที่กำลังพยายามเชิดชูอัตลักษณ์ของตัวเองอย่างไทยเรามากๆครับ ที่มีความต้องการที่จะใส่ความเป็นไทยหรือว่าซอฟต์พาวเวอร์เข้าไปในเกม แล้วมันต้องทำยังไงชาวโลกตลาดโลกเขาถึงจะยอมรับกัน เรื่องนี้เนี่ยผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนไปฟังจริงๆครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรายการข่าวประจำวันที่ 12 พฤศจิกายน 2567 วันนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามและพบกันใหม่คราวหน้าก่อนจะจากกันไป อย่าลืมหาเกมอินดี้มาเล่นกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ